เดี๋ยวไปเล่นน้ำ กินข้าวก่อนลูก
อยากไปเล่นน้ำ อยากไป
อุ้ย ไปเข้าห้องน้ำไปลูกไป
อยากไปเล่นน้ำ
เรากินข้าวก่อน นิกกี้มันไปขี้แล้ว
เอาหน่อยไปเที่ยวแล้ว
อ่ะ
ปั๊บ มันไม่ต้องกระโดดขึ้นไปเที่ยวไง ปั๊บ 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 ไม่ต้องกระโดดขึ้นอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บ เนี่ย แค่ทำอย่างเงี้ย
โอ้ นิกกี้ระวัง
ไม่เหยียบตรงนี้
นี่ครับ
ไป ไม่เหยียบตรงนี้
พูดเขาอะ เฮ้ยอะ
ต้นขอบๆ น่ะ
อื้อหือ นางแบบ อ้าวนะ มันบังหน้านิดหน่อย เอากั้นไม้ออกจากหน้านิกกี้หน่อย อ่ะ เห็นไหม ใส่ค่ะลูก ด้านนี้ ท่านั้นท่านี้ โอ้ ฝั่งนู้นก็มีจัดสีเหมือนกันเลยเนาะ แล้วนุ้ยหนุ่ยได้ดอกไม้เข้ามาจากไหนอ่ะ เอ้า
ก็มันตก มันขาดเอง
มันก็เหมือนกันกับฝั่งนี้แหละ
ไม่ พี่เลือกตรงนี้ก่อน อยากตัว
นิกกี้มายืนตรงสีฟ้าก็ได้มั้งลูก
ก็นิกกี้ชอบ
สีฟ้าก็สวย
เอาสีฟ้าสวยเด้อ ได้สวยกว่า สีฟ้าก็สวยกว่า
ตกใจหมดเลยใช่ไหม